เด็ดคักเด็ดแน่ว่าเชฟ
ใส่แบบพอเราให้ปิดไฟเลยนะครับ ปิดแก๊สเลย
อ่า
อ่ะ โอเค
เด็ดอีหลีว่าเชฟ
ค่อยๆคนเลยนะครับไข่มันจะแตกนะครับผม
เออ เออโหดอีหลีว่ะ
ก่อนอีไปชมคลิปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นำเด้อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel สายชิวถอกหมดครัว วันนี้ฮอนซีมาเฮ็ดเมนูอย่างกิน เดี๋ยวไปถามเชฟจกกันนะครับแต่ว่า ก่อนที่ไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมนำนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ตากล้องกินอีกเนี่ยเชฟ
นี่ให้เบิ้งเลยครับ
มีหยังล่ะ
ไม่เบิ้งแก้เครื่องไว้นี่ก็
โอ้ยคือมีแต่มักพริกเท
เรื่องพริกครับ
มีเห็ดยังกินอีก
พริกเผ็ดนะ
ที่โอ้โหพี่คลองแท้เลยเนี่ยท่านผู้ชมเลย
ทำอะไรกินวันนี้ก็
อ่าครับมาเห็ดยังกินไว้เนี่ยอือไม่ยังล่ะ เออคือเห็นเป็นลูกเป็นลูกแล้วล่อนสีเหลือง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 กัน
โอ้ย ผัดไก่บ้านนะผมมื้อนี้
อ้าวผัดไก่บ้านที่อ้าวจัดไปครับผมเอ้ยผัด
เครื่องในครับผมเครื่องในโอ
ผัดเครื่องใน้ไก่ครับผมอ้าวเชฟจก ที่มาผัดเครื่องในให้ ผู้ชม เอฟ ซี กินครับอ่ะจวดจาดบาดบึ้มเลยเชฟบ่ต้องรีรอ
แรกกัน ใส่น้ำมันก่อนนะครับผม
เอออ้าว
หลังจากที่เราจุดไฟแล้วครับ
ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันนะครับผม
นี่ไปใส่หลายเลยครับ
อ่าอย่าไปใส่หลายครับใส่หลายมันเปลือง
เลี้ยงครับ
ขี้ขาดไปซื้อครับผม
สี่
อ่าจัดไปเลยเชฟ
เดี๋ยว
เด็ดอีกแล้วครับมื้อนี้อ่าครับ
โอ้อันนี้เอาไปถ่านน้ำมันมันร้อนๆหน่อยนะครับผม
อ่าทาน้ำมันมาร้อนๆนี่ครับ
เนี่ยไฟมันต้องเห็นอ่อนๆนะครับเดี๋ย่วเขาจีนี่ผัดก้อนก้อนผัด
อา <laughs> พบกับเชฟจกคนเก่าคนเดิมครับผม อ่า
นี่น้ำแดงนะครับผม้
โอ ยน้ำแดงอีกแล้ว น้ำแดงสุมือสุ ทุกช็อตเลยว่าเชฟจกนี่น้ำแดงทุกช็อตเลยว่าเออถ้าว่าได้กินน้ำแดงนี่มือสั่นแม่นบ่เชฟ ถ้าว่าได้กินน้ำแดงนี่มือสั่นแม่นบ่
ดูสิครับ
<laughs> ถ้าว่าได้กินน้ำแดงนี่มือสั่นเลยครับ อ่ะจวดจัดบาดมือ
เช็คเบื้องต้นนะครับผม
นี่ครับเชฟจกสายชิวทองมันครัว
นี่ครับ
จัดให้อีกแล้วครับผมวันนี้
เครื่องอ๋อบ่มีอย่างไรค่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริกแห้งครับ
อ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แหละครับ ใส่ลงไปครับผมโอ้โห เต็มขนาดนะครับ นี่ครับมาครับผมครัวยามแรงสายเชฟจกสายชิวทองมันครัวจัดให้อีกแล้วครับผมวันนี้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่แสบนัว แสบนัวหัวมวนคือเก่าครับเอาจวดจัดบาดวิม
มา โอ้ย หอมนะวะเอากล่องมา
จดจัดบาดเบืองครับผมอ๋อ คือหอมเถอะวะ เออหอมอีหลีว่ะมื้อเนี้ยบ่แม่น <laughs> บ่เผ็ดเป็นบ่เชฟมื้อเนี้ย
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
คือมื้อคืนที่บ่ไหวเด้อ
โอ้ จำเลยครับผม
เอาครับโอ้ยเตะดังตะกล้องตบตบตบเลยวะ นี่นะครับผม
นี่ครับเอาต้องคนๆเลยให้กระเทียมมันมอๆสีเหลืองๆแล้วนะครับผม
นี่ครับเชฟโจ๊กครับผม สายชิวทองหมดครัว
โอ้ โอ้
ชมเอ้ยมือเนี่ย นี่ครับเชฟโจ๊กจัดให้อีกแล้วครับผม
มา
โอ้โหดีครับเชฟโจ๊กจัดให้อีกแล้วครับผมวันนี้
นี่ครับ เนื้อไก่ของเรานะครับผม
ใส่มันยังครับเชฟ
โอ้ย
โอ้เนื้อไก่ครับใส่ลงไปครับ
เอา มันมันเนี่ยนะเครื่องในนะครับผมเครื่องในไก่
เอ อเครื่องในไก่ครับผมเอาใส่ลงไป
โอ้
พร้อมกับไข่หน่วยยังไงครับผม
มีไข่ด้วยนะครับวันนี้
อ๋อถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับผู้ชมเด็ดดีๆครับมื้อเนี่ย เด็ดอีกแล้ววะ
อืมไก่ไหลน้ำมันถึงใส่ด้วยครับผม
เออเบิ่งครับเด็ดอีกแล้วครับผมมื้อนี้ โอ้ยหอมอีหลีวะ นี่ขนาดยังบ่สุกเด้ โอ้หอมอีหลีวะเชฟเอ้ย คือหอมแถวว่าเชฟ
หอมอ่ะ
เออหอมอีหลีวะ
แต่ว่าเครื่องก็ต้องถึง ตะไคร้ใบมะกรูด
อ่า
พริกแห้งเลยที่ครับกระเทียมมือก็ต้องใส่หลายๆหน่อย
อ่า อ่าถ้าวอใส่หลายแล้วมันสีข้าวสิ
มันมีเขามันมีเขาผมว่า
เออ
อยากให้มันเข้าเลยกินน้ำแดง
<laughs> คันพออยากให้มันเข้าก็เอาน้ำแดงราดลงครับผม
นี่ครับไข่เขาอะ
ป๊าดโหดีหลีว่ะ
ค่อยๆคนนะครับผมเดี๋ยวไข่มันแตกแล้วนะครับผม
เออเอา
โอ้ เอาขาดไม่ได้นะครับในการผัดอะไรก็
เอ่ออันนี้คือซอสหอยนะครับผม
ซอสหอยนะครับผม
นี่ครับซอสอร่อยซอสแซ่บทำอาหารแซ่บนัวต้องซอสหอยนะครับผม
ซอสหอยครับ
คลิปนี้เราก็มาจ่ายค่าโปรโมทให้ด้วยนะครับผม
นี่นะครับ
ดูแซ่บอีหลีครับผมซอสหอยนี่แซ่บอีหลีครับ
ซอสหอย
ซอสของเจ้านี่แซ่บอีหลีครับผม
เอาเอาดิ
แซ่บนัว
มีการมนุษย์นิดนึงนะครับผมให้เข้ากัน
แซ่บนัวแซ่บครับเอาทำการคนครับผม
มา
เด็ดเลยครับโอ้โหมื้อนี้เป็นเมนูที่เด็ดอีกแล้วบอกตรงเลยครับ แซ่บครับผม เป็นเมนูที่แซ่บอีกแล้วครับผมมื้อนี้
โอ้ย
เด็ดครับผมบอกตรงว่าเด็ดอีกแล้วครับมื้อนี้
โอเคครับ เราก็จะปล่อยเนื้อไก่เดือดนิดนึงนะครับ
โอ้ยให้เนื้อมันสุกนิดนึงนะครับ เด็ดอีกแล้วนะครับวันนี้เด็ดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเด็ดอีกแล้วครับผม เด็ดอีกแล้วครับเด็ดอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอทิ้งไว้ให้มันสุกก่อนนะครับ
จากนี้สุกแล้ว
อ่าครับผมหลังจากที่เฮา ข้างหม้อผัดไว้ สิบนาทีครับผมวันนี้ก็เริ่มสุกแล้วครับสุกแล้วมาที่นี่ก็สิใส่มายังเชฟ
ใส่กระเพาะครับ
อ่าครับผมใส่ใบกะเพราครับผมเอ
เรา
อใส่ลงไปครับผมนี่แหละครับทีเด็ด
โอ้นี่ครับ
ถ้างั้นถ้าพอใส่ใบกะเพราเขาก็บ่เรียกผัดกะเพราครับผม
นี่ครับใส่ทีเด็ดเข้าไปก่อน
เอ อ ใส่ทีเด็ดครับ นี่ครับผมโอ้เด็ดอีหลีว่ะ เด็ดคักเด็ดแน่ว่าเชฟ
ใส่ใบกะเพราเราให้ปิดไฟเลยครับปิดแก๊สเลย
อ่า
อ่ะ นี่
เด็ดอีหลีว่ะเชฟ
ค่อยๆค้นนะครับไข่ไม่แตกนะครับผม
อืด อืดโหดอีหลีว่ะ โอ
เครื่องในไก่
้
โอ้ย
เด็ดเด็ดคักเด็ดแน่
กี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมครับรสชาตินี้
อือหือ หอมเตะปากเลยว่ะเชฟ เตะหูดังเลยว่ะ
เราจะตักใส่
คือโหดแท้วะ
จานเสิร์ฟเลยนะครับเรา
อ่าครับผมเอาอีตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะครับ
เอาไปนะครับผมรสชาติ
โอ้ ยนี่ครับผัดกะเพ้ราผัดกะเพราเครื่องในไก่แบบบ้านๆนี่แหละครับ
โอ นี่ครับ ดูครับ ล้วนครับ
ไข่ล้วนๆครับผมสายชิวทองมันครัวจัดให้แล้วครับเชฟจก มื้อนี้โอ้โหหอมเตะดัง
หอมวะแล้วก็
ดัง ดังแดงหมดแล้วครับหอมเตะดังหลายครับเอาเสิร์ฟขึ้นจานตัววันนี้เชฟ บ่ต้องรีรอ บ่ทำการแสดงเลย
ใส่ถาดเลยเนาะ
อ่าให้ใส่ถาดเลย <laughs> นี่ครับเชฟจกลายคาถานะครับบอแซบนี่บอกว่าให้มาเตะเชฟโจกเลยครับ
โอ้ย
บอแซบนี่ให้มาเตะเชฟโจกเลยครับ
โอ้ยโมแมนครับ
อ้าวที่
เปล่ามาเสีย
นี่ครับเอาเชฟ ก่อนที่ทำการแสดงนี่ต้อง กินน้ำดงน้ำแดงก่อนดิว่าไดเด้เจ้าที่เจ้าทางขึ้นว่านั่นดิ
กินครับ โอ้ เบิ่งครับไข่เขาครับ
อืมนี่แหละครับไข่เน้นๆครับผม
โอ้เน้นๆนะครับผม นี่ครับ
เอา
โอ้นี่ครับหลังจากที่เขาเป็นเอ็ดเป็นสีแดงไว้ครับ
ปอดเบิ้งครับโอ้ยเบิ้งไกลๆครับท่านผู้ชมโอ้ยมาครับ เอฟ ซี คนไหนหิวเราก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ครับหลังจากที่เฮา เสิร์ฟขึ้น จานเรียบร้อยแล้วนี่ครับจานใหญ่มาครับปอดผัดกะเพรา
ไอ้ของไรครับ
เครื่องในไก่ครับได้บักหลายครับผม มาที่นี่เชฟจกไก่มาทำการจวดจัดบาดเบิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
มาครับ
เอา
เมนูนี้
เมนูนี่เด็ดอีหลีครับ
สำหรับกับแกล้มนะครับผม
เบิ่งครับผมโอ้โหผัดกะเพราเครื่องในไก่ครับผม
นี่ครับ นี่ครับเอาไข่มาด้วยนะครับ ไข่ด้วยนะครับ
เด็ดเกินโอ้
เออตักน้ำมันก็เป็นนิดนึงนะครับผม
โหไหวแล้วเนี่ยเชฟ <laughs> ตากล้องบ่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไหวเลย
เออห้องห้องแล้วเนี่ย
หากินก่อน การแสดงครับผม
เอาครับ เอาครับ
มาแซ่บๆกันครับ
เอา เอาจัดไปครับผมเอาเชฟโจ๊กจัดเข้าไปครับผมโอ้ย
มา
โหดอีหลีครับ เด็ดครับผมเป็นยังไงเซฟรสชาติอะ
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ที่เอาอีกคำหนึ่งคะนะ
เหมือนครับยังไง
มันจะอีรู้รส ดูครับ
อืมครับ
นี่ครับเด็ดอีหลีครับผมโอ้ยโหด
รสชาติยังไม่รู้ครับ ขอเบิ้ลนะครับ
เอา เอาขนาดเอา เด็ดอีหลีครับผม เป็นยังไงครับ เด็ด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 อีหลีมองตรงเลยเด็ดอีหลี
มีของบ่ครับ
บ่มีบ่มี
บ่มีเด้อ
เขาให้กินกับแก้มเมนูนี้กับแก้มอย่างเดียวครับผม
กับแก้มเลย โอ้ยวันเดียวของมาให้นะ
อืมเอาแถมแถมอีกคำหนึ่งเอาแล้วกันสิปิดรายการแล้ว
มา
เอามาครับผู้ชมผัดกะเพรา
โอ้ย
เครื่องในไก่ครับผมมีไข่ของครับ
นี่ครับ
อื
มา
ม อ่ะโอ้พอไหวแล้วว่าตากล้องไอ้หิวจังละเอาอีปิดคลิปแล้วเด้อเอาสำหรับคลิปนี้
จับมาแล้วครับผม
ผมก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า มาที่ว่าเร็วก็ยังเพลา เพราะว่าลาไปก่อนครับผม แซ่บบ่ แซ่บคักแซ่บแน่วะที
อ่า ตรงไปอยู่